สวัสดีครับ พบกับน้องกิ้ฟรถสวยปทุมธานีนะครับ วันนี้น้องกิ้ฟก็มาแนะนำเจ้าน้อง REVO เข้าใหม่ใหม่มาอีกหนึ่งคันให้กับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามช่องน้องกิ้ฟนะครับคันนี้เลยแนะนำให้พี่ๆ FC เลยนะครับ TOYOTA REVO Z-EDITION ตัวมิด นะครับโหลงล้อแม็กใหม่ยางใหม่รอๆแบบนี้ให้ไปเลยนะครับ สีขาว 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2021.22 วิ่งมาแล้ว 22,000 กิโล เดี๋ยวน้องกิ้ฟพาชมด้านในกันเลยดีกว่านะ ห้องโดยสารโห พวงมาลัยออปชั่นซ้ายขวาลูกเล่นเยอะมากมายเลยนะครับ นี่นะฮะ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ใครที่อยากจะออกรถที่ MC 999 กับกิ้ฟรถสวยปทุมธานีนะครับ ไมล์ต้องแท้เท่านั้นนะครับผมนะฮะไม่แท้รับซื้อคืน เต็มจำนวนเม็ดเงินนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผมนี่ภายในนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ภาพอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่รถตัวจริงนี่ งามมากๆนะครับ นี่เบาะผ้าลายสวยๆเขาเลย นะฮะห้องโดยสารกว้างนะครับ สบายๆนะครับ ดูด้านประตูด้านหลังกันบ้างนะครับอ่ะห้องโดยสารนะครับโหสะอาดสะอ้านนะครับ ปีใหม่ไม่น้อยๆแบบนี้ครับ พี่ๆทุกท่านนะฮะใครที่กำลังตามหา REVO Z-EDITION ตัวเตี้ย4ประตูตัวมิดตัวนี้นะฮะน้องกิ้ฟแนะนำเลยนะครับ โอ้โหคันนี้ รับรองมาชมตัวจริง ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนได้ล้อแม็กลายอย่างนี้เลยนะครับ รถค่อนข้างที่สภาพสมบูรณ์แบบไม่มีรอยชนรอยขีดข่วนสี นะฮะทุกอย่างเดิมนะฮะดูช่วงท้ายกระบะกันนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะซีนเซิร์นนี่โอ้โหเป็นไง เดิมทั้งคันนะครับผมเป็นไฟท้ายเลข3นั่นเองนะฮะที่ทุกคนถามหากันบ่อยไฟท้ายเลข3เป็นยังไงนี่ฮะสวยนะฮะเวลาเบรกกลางคืนก็สวยมากๆเลยนะพี่ๆทุกท่านนะครับคันนี้กิ้ฟแนะนำให้เลยนะครับ เครื่อง 2,400 cc นะครับคันนี้จำหน่ายอยู่เท่านี้เลย 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจเป็นรถมือเดียวด้วย ใครสนใจนะฮะ อย่าลืมติดต่อน้องกิ้ฟมาเลยนะครับ 061-661-0511 น้องกิ้ฟเดี๋ยวพาชมห้องเครื่อง สักหน่อยหนึ่งน้องกิ้ฟลืมนะฮะ เดี๋ยวน้องกิ้ฟพาชมห้องเครื่องกันอีกสักนิดหนึ่งนะฮะซื้อรถทั้งที ต้องดีที่สุดแบบนี้นะฮะน้องกิ้ฟหาแต่รถดีๆรถสวยๆมาให้พี่ๆ FC ให้พี่ๆสมาชิกทุกๆท่านที่ติดตามน้องกิ้ฟเนี่ย ต้องได้รถคุณภาพสวยดีใช้ไปเลยเป็น10 ปี 20 ปีไม่มีพังแน่นอน นะฮะการันตีให้เลยนะจ๊ะรถใหม่เดิมๆนะฮะ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะฮะชมกันเลยครับ และน้องกิฟเนี่ยรับประกันโครงสร้างเครื่องเกียร์กล่องให้อีก3ปีหรือ 30,000 กิโลอีกนะครับ กรณีนะฮะออกรถฟรีดาวเนี่ยน้องกิฟก็ฟรีทุกค่าใช้จ่ายให้ด้วยนะครับผมสบายใจได้เลยใครสนใจจองเพียงแค่1ใบเทาอะนะฮะแต่ถ้าจบสดก็ได้นะครับจบสดกิฟขอจอง 5,000 นะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องกิฟด้วยเดี๋ยวน้องกิฟเนี่ยจะมารีวิวรถที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะครับผมห่างหายกันไปสัก ครู่เลยนะกิฟเนี่ยนะแต่กิฟกำลังหารถมาให้พี่ๆสมาชิกเนี่ยแหละนะครับโอ้โหพอดีเลยมีเจ้าน้องคันนี้เข้ามาได้มารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะฮะถูกใจมาชมกันที่เต็นท์รถ MC 999 นะครับเราอยู่เรียบคลอง 7 จังหวัดปทุมธานีนะฮะเรียบคลอง 7 จังหวัดปทุมธานีฮะสามารถเดินทางเข้ามาหาเราได้เลยนะครับติดต่อน้องกิฟมาได้เลยนะ 061-661-0511 อยากได้รถดีรถสวยรถใหม่ไมล์น้อยนะฮะไม่อยากช้ำใจรถมือสองดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อกับน้องกิฟได้ไว้ใจกิฟนะฮะออกคันแรกกับน้องกิฟนะฮะรับรองว่าไม่มีผิดหวังและไม่ช้ำใจแน่นอนนะฮะฝากบอกต่อด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกที่ได้รถจากร้าน MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ไปแล้วนะฮะเป็นกำลังใจให้น้องกิฟด้วยนะฮะได้มีแรงสู้หารถดีๆสวยๆแบบเนี้ยมาให้พี่ๆ FC ให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านทั่วประเทศเลยนะยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะวันนี้น้องกิฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย